อ่ะครับผมนะ ต่อไปครับค่ามาตรฐานม หก วันนี้น้องแทนกับน้องภูมาเรียนนะครับ Z score นั่นเอง อ่าเราตะลุยโจทย์วิชาสามัญกันถึงสี่พศเลยนะครับออกทุกปีออกทุกปีวิชาสามัญนะครับ คณิตศาสตร์เรื่อง Z score ข้อนี้เป็นปีห้าเจ็ดข้อยี่สิบสองจะออกอยู่ประมาณหนึ่งข้อต่อพศ หนึ่งข้อถ้าทำได้คะแนนมีผลมากๆมีผลมากๆนะครับโอเคครับข้อนี้เขาบอกว่าในการสอบครั้งหนึ่ง คะแนนสอบมีการแจกแจงปกติถ้ามันเป็นการแจกแจงปกตินักเรียนต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยขีดเส้นใต้ไว้เลยแสดงว่ามันจะพูดถึง พื้นที่ใต้ส่วนโค้ง จะพูดถึงพื้นที่ใต้ส่วนโค้งนะครับ โจทย์ต่อไปบอกว่าถ้าจำนวนนักเรียนที่สอบได้มากกว่าแปดสิบคะแนน มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เขียนพื้นที่ใต้ส่วนโค้งมาเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้ อืมเป็นรูประฆังคว่ำแบบนี้นะครับสอบได้มากกว่าแปดสิบคะแนนแสดงว่าแปดสิบคะแนนอยู่ตรงนี้นะ มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเล็กๆคุยแบบคูณแรงเงาปั๊บ มากกว่าแปดสิบมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เลขสิบเข้าไปใส่เลขสิบเข้าไป นะครับแสดงว่า ส่วน ที่เหลือจะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานว่า พื้นที่ใต้ส่วนโค้งเนี่ย ตรงนี้ Z ตรงกลางจะเป็น Z เท่ากับศูนย์ ที่แบ่งพื้นที่ออกเป็นปริมาณเท่ากันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือคิดพื้นที่เป็น ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า ถ้าไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มากกว่าแปดสิบคะแนนมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าตรงที่ว่างนี่คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือ สี่สิบ อ่า สี่สิบ บวกกับ สิบ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี เพราะฉะนั้นเราก็เปิดไปดูพื้นที่ ใต้ส่วนโค้งในตารางที่เขากำหนดให้ ในตารางที่เขากำหนดให้ ค่ามาตรฐานเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ใต้ส่วนโค้งจะมีตาราง Z กำหนดไว้ให้เสมอเลย นะครับ เราไปดูว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตาราง Z มันจะเขียนเป็น ศูนย์จุดสี่ ของพื้นที่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในตารางที่เขากำหนดให้นะครับ ศูนย์จุดสี่ พื้นที่ ศูนย์จุดสี่ มีค่า Z เท่ากับเท่าไหร่ ในตารางเป็นเท่าไหร่แทน
หนึ่งจุดสองแปด
อ่ะ หนึ่งจุดสองแปด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่า Z เท่ากับ หนึ่งจุดสองแปด นะครับ เราแทนเข้าไปในสูตรครับแทนเข้าไปในสูตร z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s นี่คือสูตรของ z z คือ z ค่ามาตรฐาน เราใส่ z เป็น หนึ่งจุดสองแปด xi เป็น แปดสิบ ที่โจทย์บอก สอบได้ แปดสิบ คะแนน ลบ x bar ส่วน s เนื่องจากเขาให้ข้อมูลมาแค่นี้ เราไม่สามารถหา x bar และ s ได้ในข้อมูลอันเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง จากนั้นเขาบอกว่าจำนวนนักเรียนที่สอบได้น้อยกว่า สี่สิบ คะแนน สอบได้น้อยกว่า สี่สิบ คะแนน เราใส่ สี่สิบ คะแนนตรงนี้นะครับ นี่พื้นที่น้อยกว่า สี่สิบ คะแนนมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เลข สิบ เข้าไป ใส่เลข สิบ เข้าไป ฝั่งนี้ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แสดงว่าที่ว่างตรงนี้ก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีพื้นที่อยู่ ศูนย์จุดสี่ ในตาราง Z มีพื้นที่ ศูนย์จุดสี่ เราก็เปิดตาราง Z ศูนย์จุดสี่ ค่า Z ออกมาเป็น หนึ่งจุดสองแปด เหมือนเดิม แต่เพราะว่านักเรียนต้องมีความรู้พื้นฐานอีกอย่างหนึ่งว่า ตรงกลางนี้ Z เป็นศูนย์ มันจะแบ่งนะ มันจะแบ่งค่า Z ออกเป็นฝั่งขวาเป็นบวก ฝั่งซ้ายเป็นลบ เนื่องจากข้อนี้ข้อมูลตัวนี้มันอยู่ฝั่งซ้าย เพราะฉะนั้นค่า Z ก็เลยติดลบครับ Z ตรงนี้ติดลบ หนึ่งจุดสองแปด หนึ่งจุดสองแปด แล้วก็นำค่า Z มาแทนเข้าไปในสูตร ได้ Z ติดลบ หนึ่งจุดสองแปด ค่า x เป็น สี่สิบ ลบ x bar ส่วน s เป็นสมการที่สองครับ สองสมการ สองตัวแปรหาค่าได้ หาค่าได้นะ อ่ะดูเราทำยังไงต่อ โอเค ต่อไปเราหาค่า x bar กับค่า s สมการที่หนึ่ง เราย้าย s จากหารย้ายขึ้นมาเป็นคูณนะครับ ได้ หนึ่งจุดสองแปด s เท่ากับ แปดสิบ ลบ x bar เขียนใหม่เป็นสมการที่สาม จากสมการที่สองย้าย s ขึ้นมา จากหารย้ายขึ้นมาเป็นคูณได้ลบ หนึ่งจุดสองแปด s นี่เท่ากับ สี่สิบ ลบ x bar สมการที่สี่ สมการที่สี่ สมการดูง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราจับสมการที่สามลบด้วยสมการที่สี่ นี่ x bar ลบลบ x bar ลบลบเป็นบวก
บวก
x bar ลบ x bar บวก x bar x bar หาย นะครับหายไปเลยเพราะว่ามันเท่ากันเอามาลบกันหายไป ปั๊บขีดออกเลยนี่นะ โอเค หนึ่งจุดสองแปด s ลบลบ หนึ่งจุดสองแปด s ลบลบเป็นอะไรแทน
บวก
ลบลบเป็นบวก หนึ่งจุดสองแปด บวก หนึ่งจุดสองแปด
สองจุดห้าหก
ได้ สองจุดห้าหก s นะครับ แปดสิบลบสี่สิบครับ
สี่สิบ
สี่สิบนะ เพราะงั้น s ก็คือสี่สิบส่วนด้วย สองจุด
ห้า
ห้าหก บางทีมันส่วนด้วยจุดทศนิยมเราไม่ต้องคิดอะไรมากติดไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าเขาไม่ได้ถามว่า s มันเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย นะเขาไม่ได้ถามว่า s เท่ากับเท่าไหร่ติดไว้เลยช่างมันนะครับแต่ว่าเพื่อให้มันดูสวยนิดนึงมันเป็นเลขคู่ทั้งคู่สองตัดได้ เป็นยี่สิบจุด หนึ่ง
สองแปด
ห้าสองแปดดีกว่า มันจะดูต่ำกว่าหรือว่าจะเอาน้อยกว่านี้ก็ได้นะแต่อย่าไปซีเรียสกับมันเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้หาคำตอบว่าค่า s เท่ากับเท่าไหร่ซะหน่อยครับ โอเค แก้สมการได้ x bar เท่ากับเท่าไหร่ครับเอา s เข้าไปแทน
หกสิบ
ได้ x bar เท่ากับหกสิบโอเคนี้แทนหาไว้แล้วนะ ได้ x bar เท่ากับหกสิบหลังจากนั้นโจทย์เขาถามว่ายังไงต่อ
ถาม
ถามว่าอ่า
มากกว่าหกสิบห้าคะแนน
โอเค นักเรียนที่สอบได้มากกว่าหกสิบห้าคะแนน เราเขียนพื้นที่ใต้ส่วนโค้งขึ้นมา อ่า นี่นะสอบได้มากกว่าหกสิบห้าคะแนน ครับเดี๋ยวครูดูก่อนครับ โอเค ตรงนี้ z เป็นศูนย์ หกสิบห้าคะแนนอยู่ตรงนี้นี่ หกสิบห้าคะแนนตรงนี้นะครับ นักเรียนที่สอบได้มากกว่าหกสิบห้าคะแนน ต้องหาค่า z ครับ มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ้าวมาดู เราก็แทน เราก็แทนเข้าไปในสูตรเพื่อหาค่า z นะ z เท่ากับ xi ลบ x bar ส่วน s นี่ xi เป็นหกสิบห้าครับแทนเข้าไป x bar เราหาได้แล้วว่ามันเป็น หกสิบ S ของเราเป็นอยู่ในรูปเศษส่วนครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
จุด
ส่วน
ส่วนหนึ่งสองแปด
หนึ่งจุดสองแปดเนี่ยช่างมัน หกสิบห้าลบหกสิบได้
ห้า
ห้านะครับ จากหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็น
คูณ ส่วน
ส่วนได้หนึ่งจุดสองแปดส่วน
หนึ่งจุดสอง ส่วนยี่สิบ
ยี่สิบ ห้าตัดกับยี่สิบได้
สี่
สี่โอเคสี่ไปตัดหนึ่งจุดสองแปดครับ ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสามสอง
สามสอง
สอง ห้า Z คือ ศูนย์จุดสามสอง เราเปิดตารางค่า Z ครับ Z ศูนย์จุดสามสอง เป็นเท่าไหร่
ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า
อืม พื้นที่เป็น
ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าห้า
ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าห้า ถูกไหม นี่พื้นที่ตรงนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าห้า แต่ถ้าว่าถ้าเราตอบ สิบสองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ผิดทันที เพราะเขาถามว่าจำนวนนักเรียนที่ได้มากกว่า หกสิบห้า คะแนน ก็คือส่วนที่แรงเงานะครับ ส่วนที่แรงเงา ส่วนนี้ คำตอบก็จะต้องเอา ศูนย์จุดห้า ตั้ง แล้วก็ลบส่วนที่เป็นช่องว่างนี้ออก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าห้า ออกมาเป็นเท่าไหร่ ก็จะได้คำตอบทันที ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ได้ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุด
สามเจ็ด
สาม
เจ็ด
สามเจ็ด
สี่ห้า
สี่ห้า เยี่ยมครับ เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือคูณร้อยเข้าไป ข้อนี้ตอบ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้คะแนนไปแล้วนะครับ ได้คะแนนไปแล้ว ออกทุกปีไม่มีปีไหนที่ไม่ออกทำให้ได้ สอบเข้ามหาลัย นะ สอบเข้ามหาลัย แทนอยู่ม หก แล้วด้วยนะครับ
แต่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 
อ่า